เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วเวลาผัดค่อยมานั่น
เตรียมไข่เตรียมน้ำปลา ต้องมีน้ำตาลผงชูรส
ผงชูรสเอ้ย ผงไม่ผงปรุงรส น้ำปลา ทำเป็นใส่ชูรสให้ดูไหมล่ะหน่อยนึง ใส่ไหมล่ะ แล้วใส่ รสดีหน่อยไหม
แล้วแต่แม่ พอเดี๋ยวตังก็ค่อยพูด
แล้วแต่ใส่นิดหน่อยปรุงรสนิดหน่อยแล้วแต่ชอบ